สวัสดีค่ะ พบกับ Michael and Cake Channel วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนทำเครื่องแยกไอเทมค่ะ เราจะสอนเราทำไงนี่ค่ะ เอามรกตใส่ลงไปฟึบนี่ค่ะ เมื่อกี้เราใส่ สี่อันเหรอโอ้ สอง อ๋อมี สามอัน นี่ค่ะ ความพิเศษของมัน <laughs> ไปทำกันเลยปะทำกันเลย
อืม
ตอนแรกทำไงอันนี้คืออะไร
ตอนแรกขุดดิน
สามคูณสี่เหรอ นี่ค่ะ กี่บล็อกหกสามบล็อก
นี่ดู ตอนแรกวางเชสลงไป
เชสอันนี้คืออะไรหีบกับดักหีบเลยค่ะ หีบธรรมดา
วางท่อส่งลงไปสองอันแบบนี้
นี่นะคะ
วางบล็อกอะไรก็ได้สองอัน นี่ แล้วก็ วางอะไรไม่รู้
<laughs>
แล้วก็ repeater แบบนี้
ปรับไหมคะ
ไม่ปรับ นี่ แล้วก็วางบล็อกสองอันแบบนี้ แล้วก็ วางอันนี้ redstone torch วาง redstone มาแบบนี้ แล้วก็วางอะไรไม่รู้นี่ มันเป็นสามขีดนี่
อะไร <laughs>
แล้วก็ repeater
เลเตอร์แล้วอะไรต่อ redstone
แล้วก็บล็อกอันนี้
อ๋อ
บล็อกอะไรก็ได้ แล้วก็วาง redstone ข้างบนนี้ แล้วก็ วางบล็อกอะไรก็ได้ตรงนี้
ตรงไหน อ๋อ ตรงนี้
นี่ แล้ววาง redstone torch แบบนี้ เห็นไหม
เห็นเห็น
แล้วก็วางบล็อกอะไรก็ได้แบบนี้
อ่า ทุกคน เห็นไหมคะ
แล้วก็ปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ทำใหม่หน่อย แบตทำไมเหลือห้าตลอดในเวลาเล่น Minecraft
เป็นแบบนี้
อืม
แล้วก็ปิดเลย นี่
เสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย
แล้วก็ วางไฟตรงนี้
อ๋อ
แล้วก็วางบล็อกอะไรก็ได้ แล้วก็เครื่องยิง แบบนี้ แล้วก็ทุบบล็อกตรงนี้ออก
ตรงไหน อ๋อ
และวางอะไรไม่รู้สามแฉกนี่ คลิกครั้งหนึ่ง แล้วก็วาง redstone มาแบบนี้ แล้วก็ repeater แล้วก็ขุดลงมาตรงนี้ก่อน นี่นี่ แล้วก็วาง redstone block นี่เห็นไหม
เห็น
แล้วก็วาง redstone บนข้างบน redstone block
ไหนไหนไหนนี่นะคะเป็นแบบนี้
แบบนี้ แล้วก็เอาเตียงมาสี่อัน
เอาอะไรนะคะ
เอาเตียงก็ที่เราแร่ท่อส่งลงไปในนี้ อันนี้เราจะ
ในหีบใช่ไหม
ใช่ในท่อส่งอันที่สอง
ข้างล่างสุดอันที่สอง
นี่เห็นไหม แล้วก็ลบนะ เราจะทำให้ดูแป๊บนึง แล้วก็ใส่เตียงสี่อัน
อืมทำไมไม่มี
ฮะ
ทำไมไม่มี
มีไหน
เตียง อันข้างบนไม่มี อ๋อข้างล่าง
นี่ใส่แบบนี้เลย
ลงมาข้างล่าง
แล้วก็เอาบล็อกเพชรใส่ตรงนี้
บล็อกเพชรใส่ตรงไหน
นี่ ใส่
อ๋อ
แล้วก็มาดูกันเลย ถ้าใส่ลงไปมันจะเป็นยังไง ปิดไว้นะ ดู อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ทำผิด
ทำผิดเนาะ
ไม่ได้ทำผิดลืมเติม redstone
อ๋อ ลืมเติม redstone เอง
ถ้าไม่เติมตรงนี้มันจะไม่ได้ แล้วเราให้ไฟดับก่อน
ใส่ไปกี่อันเนี่ย
หกสิบสี่
ว้าย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
นี่ ดูนี่นะ ใส่แบบนี้ แล้วก็ได้เวลา
ลบลบนะ ลบนะ ลบลบ
ได้หกสิบสี่อัน
ลบ ชุบชุบชุบ ฮึบย้อนไปย้อนไป นี่
นี่ดูลงมาลงมา
ชุบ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 ว้า
จะได้หกสิบสี่อัน
ว ว้าวบล็อกเพชรฟรี
ไม่ฟรีหรอกต้องแลกเอา
วู้ฮู้นั่นแหละ มันมีค่ามากเลยนะ แต่ว่ามรกตก็หายากเหมือนกันนะเนี่ย
มรกตอันนึงได้ตั้งเพชรตั้งเก้าชิ้น
ใช่แล้ว มรกตกับเพชรอันไหนหายากกว่ากันเนี่ย
มรกตหายากกว่าเพชร
หมดแล้วเหรอ
อ่า คลิปนี้
เอ่อก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
วู้ฮู
วู้ฮู
้
้